ถ้าผมบอกคุณว่า มีดินแดนหนึ่งที่กฎฟิสิกส์ใช้ไม่ได้ผล ดินแดนที่รถมอเตอร์ไซค์คันเดียว ขนตู้เย็นไปพร้อมกับหมูอีกสองตัวได้หน้าตาเฉย และดินแดนที่พริก ยี่สิบ เม็ดคือรสชาติพื้นฐานที่เด็กประถมยังนั่งกินหน้าตาเฉย จนฝรั่งต้องร้องขอชีวิต วันนี้เราจะพาคุณไปดู ห้า สิ่งสุดแปลกในลาว ที่ทำเอาชาวต่างชาติต้องยืนเกาหัวและอุทานว่า เฮ้ย พี่ทำได้ยังไงวะ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรื่องราวต่อจากนี้จะทำให้คุณขำจนท้องแข็ง และอึ้งจนต้องมองคนลาวใหม่ ไปลุยกันเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าวันหนึ่งมีฝรั่งแบกเป้ตาน้ำข้าวคนหนึ่ง เดินหลงเข้าไปในหมู่บ้านเล็กๆ ริมน้ำโขง แถวแถวเวียงจันทน์หรืออาจจะปีนเขาไปแถววังเวียง ภาพในหัวเขาตอนแรก อาจจะเป็นภาพประเทศที่กำลังพัฒนา แบบในสารคดี National Geographic ยุค เก้าสิบ บ้านไม้ ถนนลูกรัง ผู้คนใส่ผ้าซิ่นดูเรียบง่าย ทุกอย่างดู slow life เหมือนนาฬิกาที่นี่ถ่านใกล้หมด แต่เชื่อไหมครับ ทันทีที่เขาก้าวเท้าเหยียบพื้นดินลาว โลกทัศน์ของเขาจะถูกเขย่าอย่างรุนแรง สิ่งที่เขาเห็นมันไม่ใช่ความล้าหลัง แต่มันคือความเหนือชั้นแบบบ้านๆที่ฝรั่งนึกไม่ถึง มันมีความแปลกที่ทำให้เขาต้องหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิป ส่งไปให้เพื่อนที่นิวยอร์กดู แล้วบอกว่า เฮ้ เพื่อน ฉันเจอซูเปอร์ฮีโร่ที่นี่ว่ะ เรื่องพวกนี้มันมีที่มาที่ไปครับ มันคือการหลอมรวมของอดีต ที่ต้องเอาตัวรอดกับทรัพยากรที่จำกัด เข้ากับปัจจุบันที่โลกภายนอกกำลังบุกเข้ามา กลายเป็นความสามารถเฉพาะตัว ที่คนลาวเรียกว่าเรื่องปกติ แต่ฝรั่งเรียกว่ามหัศจรรย์ มาเริ่มกันที่ภาพคลาสสิกที่สุด ภาพที่ฝรั่งเห็นแล้วต้องขยี้ตาซ้ำแล้วซ้ำเล่า นั่นคือ มอเตอร์ไซค์คันเดียว บรรทุกทุกอย่างที่ขวางหน้า คุณลองจินตนาการนะ ฝรั่งคนหนึ่ง ยืนถือกล้อง GoPro อยู่ข้างทาง ทันใดนั้นเขาก็เห็นมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยสิบไอเก่าๆ คันหนึ่งขี่ผ่านมา สิ่งที่อยู่บนเบาะหลังไม่ใช่คนซ้อนครับ แต่มันคือตู้เย็นขนาด สิบ คิว ใช่ครับ ตู้เย็นใบใหญ่ ๆ ที่เราต้องจ้างรถกระบะขนกันนั่นแหละ พี่คนลาวเขามัดเชือกฟางเส้นเดียว แล้วขี่ไปแบบนิ่ง ๆ เหมือนขนกระเป๋านักเรียน ยังไม่หมดนะ บางคันขนหมูตัวเป็นๆสามตัวมัดติดตะแกรงท้าย หมูร้องอูดอูดแต่พี่เขาก็ยังซิ่งฝ่าฝุ่นไปได้แบบไม่สะทกสะท้าน หรือที่พีคที่สุดคือการขนไม้ไผ่ ยาวประมาณ หก เมตร วางพาดหน้ารถกับหลังรถ จนดูเหมือนเฮลิคอปเตอร์กำลังจะ take off ฝรั่งยืนมองตาค้าง พลางคำนวณในใจว่า Center of Gravity หรือจุดศูนย์ถ่วงของรถคันนี้มันอยู่ตรงไหนวะ เหตุผลความอึ้ง ในอดีต ลาวไม่มีรถกระบะแพร่หลาย ถนนเข้าหมู่บ้านมันแคบ มอเตอร์ไซค์จึงเป็นทุกอย่าง เป็นทั้งรถบรรทุกและรถพยาบาล ทักษะนี้มันถูกถ่ายทอดทางพันธุกรรมครับ พ่อทำเป็น ลูกก็ทำได้ ฝรั่งมาจากประเทศที่มีกฎระเบียบจัด จอดยังไง บรรทุกยังไงต้องเป๊ะ พอมาเจอวิศวกรรมชาวบ้านแบบนี้เข้าไป เขาเลยอึ้งว่าคนลาวเก่งเรื่องสมดุลกว่านักบินอวกาศนาซาซะอีก มาต่อกันที่สิ่งที่ สอง คือความสามารถในการดัดแปลงหรือ DIY ที่ทำให้ฝรั่งต้องยกนิ้วให้ คนลาวเขามีคติอย่างหนึ่งคือ เสียดายและซ่อมได้ครับ ถ้าคุณไปเดินตามบ้านสวน คุณจะเห็นสิ่งประดิษฐ์ที่ไม่มีขายในไอเกีย เช่น ยางในรถยนต์เก่าๆ ที่เราคิดว่าทิ้งแน่ๆ แต่คนลาวเอามาตัดเป็นเส้นๆ กลายเป็นเชือกที่เหนียวและทนทานที่สุดในโลก เอามามัดฟืน มัดรถ หรือแม้แต่ทำรองเท้าแตะใส่เดินในสวน หรือกะละมังรั่วๆ เขาเอามาปะด้วยยางมะตอย หรือดัดแปลงกลายเป็นที่ใส่อาหารไก่ ฝรั่งบางคนถึงกับเดินเข้าไปถามว่า อันนี้ซื้อที่ไหน ดีไซน์เก๋มาก คนลาวก็ตอบแบบยิ้มๆว่า อ๋อ เก็บมาจากกองขยะหลังบ้านนะลูก มันสะท้อนให้เห็นว่า ในขณะที่โลกฝั่งตะวันตกเป็นสังคมใช้แล้วทิ้ง แต่คนลาวสอนให้โลกรู้จักคำว่า ใช้ให้คุ้ม ความคิดสร้างสรรค์ที่เกิดจากความขาดแคลนในอดีต มันกลายเป็นเสน่ห์ที่ฝรั่งมองว่านี่คือความยั่งยืนของจริง โดยไม่ต้องมีแคมเปญรักโลกสวยหรูเลย เรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้ ส้มตำ ตำบักหุ่ง ระดับนิวเคลียร์ ภาพที่ฝรั่งเห็นคือ แม่ค้าหยิบพริกแห้งกำมือหนึ่ง แล้วตามด้วยพริกสดอีกกำมือ เสียงครกดัง ตึก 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 พร้อมกลิ่นพริกที่ลอยขึ้นมาเตะจมูก จนฝรั่งที่ยืนดูอยู่ห่างๆ ห้า เมตรต้องจามออกมา พอถึงเวลาชิมคำที่หนึ่ง Hmm it's interesting อืม ก็น่าสนใจนะ คำที่สอง It's getting hot เริ่มร้อนแล้วแฮะ คำที่สามฝรั่งเริ่มถอดเสื้อ หน้าแดงก่ำเหงื่อหยดติ๋งๆ ลงบนจาน คำที่สี่เขาเริ่มมองหาถังน้ำแข็ง แล้วถามเพื่อนว่า นี่มันอาหารคนหรืออาวุธชีวภาพกันแน่ แต่หันไปมองคนข้างๆ ครับ พี่คนลาวนั่งกินไปคุยเรื่องหวยไป ยิ้มแย้มเหมือนกำลังกินขนมหวาน นี่คือความอึ้งที่ฝรั่งยอมใจว่า กระเพาะคนลาวทำด้วยเหล็กไหลหรือเปล่า ตรงเนี้ยมันสะท้อนวัฒนธรรมการกินที่เชื่อมกับภูมิอากาศกับชีวิตในอดีตนะ ในอดีต อาหารต้องเผ็ดเพื่อช่วยถนอมอาหาร ช่วยฆ่าเชื้อ ช่วยให้ร่างกายอบอุ่นในคืนฝนตก พอมาถึงปัจจุบัน ความเผ็ดมันกลายเป็นรสชาติประจำตัว เป็นตัวตน เป็นสิ่งที่พอฝรั่งพูดถึงลาวหรืออีสานก็ต้องนึกถึงเผ็ด อนาคตบางทีความเผ็ดนี่แหละ อาจกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ เป็นเสน่ห์ทางอาหารที่ทำให้คนทั้งโลกอยากมาลองของจริงที่ต้นทาง สิ่งที่ สี่ ที่ทำให้ฝรั่งอึ้งคือ ทักษะการพักผ่อนแบบฉับพลัน ฝรั่งส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องการนอน insomnia ต้องมีที่นอนนุ่มๆ มีแอร์เย็นๆ มีเสียงดนตรีบำบัด แต่คนลาวแค่มีเปลผืนเดียวจบครับ เขาขึงเปลใต้ต้นไม้ข้างทางบ้าง ใต้รถบรรทุกที่กำลังจอดซ่อมบ้าง หรือแม้แต่พิงเบาะมอเตอร์ไซค์แล้วหลับไปเฉยๆ ท่ามกลางเสียงรถวิ่งและฝุ่นตลบ ฝรั่งที่ต้องกินยาช่วยนอนเห็นแล้วถึงกับอิจฉาว่า คนประเทศนี้เขามีความสุขทางใจขนาดไหน ถึงได้ปล่อยวางโลกแล้วหลับลึกได้ขนาดนั้น มันคือการรู้จักจังหวะชีวิตครับ ชีวิตในชนบทสอนให้คนรู้จักชาร์จพลังเมื่อมีโอกาส เพราะงานกสิกรรมมันเหนื่อย การได้งีบสัก สิบห้า นาทีใต้ร่มไม้ คือสวรรค์ที่เงินซื้อไม่ได้ และสิ่งสุดท้ายที่แปลกที่สุดสำหรับฝรั่ง คือน้ำใจที่ไม่ต้องการเหตุผล มีเรื่องเล่าบ่อยมากที่ฝรั่งแบกเป้เดินผ่านหน้าบ้านคนลาวแล้วโดนเรียก "มาเด้อกินเข้านำกัน" ทั้งที่ไม่รู้จักชื่อ ไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหน ฝรั่งยืนงงครับ จะมาหลอกขายของฉันหรือเปล่า หรือมีแผนอะไร แต่พอนั่งลงกินข้าวเหนียวจิ้มแจ่วไปคำสองคำ คุยกันด้วยภาษามือผสมภาษาอังกฤษงูๆ ปลาๆ ฝรั่งคนนั้นจะพบว่าที่นี่ไม่มีอันตราย มีแต่ความจริงใจ ความรู้สึกโดดเดี่ยวจากการเดินทางมันหายไปทันที นี่คือทุนทางสังคมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของลาว ในโลกที่ทุกคนเอาแต่ก้มหน้าดูจอและระแวงคนแปลกหน้า แต่ที่ลาวทุกคนคือเพื่อนที่ยังไม่ได้ทำความรู้จักกันเท่านั้นเอง ทั้งหมด ห้า อย่างที่ผมเล่ามา มันอาจจะฟังดูตลก ฟังดูแปลกในสายตาคนนอก แต่มันคือรากเหง้าของความสุขครับ อดีตสอนให้คนลาวอดทนและพลิกแพลง ปัจจุบันทำให้โลกเห็นว่าความเรียบง่ายคือความงดงาม อนาคตผมเชื่อว่าวิถีแบบนี้แหละ ที่จะเป็นคำตอบให้โลกที่หมุนเร็วเกินไปจนคนตามไม่ทัน ถ้าความมีน้ำใจแบบนี้ยังไม่หายไป มันจะเป็นทุนทางสังคมที่มีค่ามากในโลกที่คนเริ่มเหงา เริ่มโดดเดี่ยว เล่าไปเล่ามา ฝรั่งบางคนที่เคยมาเที่ยวลาว กลับประเทศไปแล้ว ยังคิดถึงภาพที่คนลาวขี่มอเตอร์ไซค์บรรทุกของพะรุงพะรัง คิดถึงรสเผ็ดที่ทำให้น้ำตาไหล คิดถึงเปลใต้ต้นไม้ คิดถึงแก้วที่ถูกยื่นมาให้จากคนแปลกหน้า แล้วบางทีเขาอาจจะไม่ได้คิดถึงแค่ลาว แต่เขากำลังคิดถึงความเป็นมนุษย์แบบที่ไม่ต้องมีอะไรมาก แต่มีความหมายพอดีนี้แหละครับ เพราะในโลกที่ทุกคนพยายามจะยิ่งใหญ่ บางครั้งการกลับมาเป็นคนที่เรียบง่าย แต่มีความสุขแบบคนลาว ก็อาจจะเป็นความสำเร็จที่น่าอึ้งที่สุดแล้วก็ได้ ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวดีๆ แบบนี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ